สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูมดจะมาสอนเรื่องหน่วยสัตว์โลกน่ารัก ในหน่วยย่อยเรื่องอาหารของสัตว์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า สัตว์แต่ละชนิดกินอะไรเป็นอาหารกันบ้างนะคะ
แมวกินปลาเป็นอาหาร ม้ากินหญ้าเป็นอาหาร ไก่กินข้าวเปลือกเป็นอาหาร นกกินหนอนเป็นอาหาร หมูกินรำข้าวเป็นอาหาร
กิจกรรมต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาทำแบบฝึกหัดเสริมทักษะไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ สัตว์ชนิดใดกินหญ้าเป็นอาหารบ้างคะ มีม้านะคะ มีกระต่ายนะคะ มีวัวค่ะ สัตว์ชนิดใดกินรำข้าวเป็นอาหารคะ มี เป็ดนะคะ มี หมูนะคะ สัตว์ชนิดใดกินปลาเป็นอาหาร ได้แก่ แมวค่ะ ได้แก่ นกกระสาค่ะ ได้แก่ นากค่ะ สัตว์ชนิดใดกินข้าวเปลือกเป็นอาหาร ได้แก่ ไก่ค่ะ ได้แก่ ห่านค่ะ สัตว์ชนิดใดกินหนอนเป็นอาหาร ได้แก่ กิ้งก่าค่ะ ได้แก่ นกกาเหว่าค่ะ